Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ยกระดับงานและชีวิตของคุณสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุด Level up your work life คอร์สออนไลน์เรียนสด สอง วันจบนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทำงานแบบโปรและมีชีวิตที่ flow พบกับผมรวิศ หาญอุตสาหะและอาจารย์เกตุวดีมารุมุระ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับ ที่เว็บไซต์ Mission Academy พิเศษซื้อครบ สอง วันรับส่วนลด Mission to the Moon Energy Planner สองพันยี่สิบหก ไปเลย สวัสดีครับ five minutes นะครับ ช่วงนี้มีคน พิมพ์เข้ามาถามว่าเอ้ยไม่มีตอบคำถามแล้วเหรออะไรเงี้ยนะก็เลยเออตอบคำถามบ้างดีกว่านะครับคำถามผมขออนุญาตรวมๆหมวดหมู่แล้วกันเนอะเพราะว่าหลายคำถามมันก็จะมาแนวคล้ายๆกันนะครับเอาเรื่องงานก่อนนะฮะ มีคนถามเข้ามาว่ารู้สึกงานตอนเนี้ย ก็ โอเคในเชิงเงินเงินก็ดูดีนะครับ แต่ไม่ค่อยมีความสุข อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าไม่มีความสุขเพราะเพื่อนร่วมงานหรือไม่มีความสุขเพราะอะไร นะครับ รู้สึกอยากเปลี่ยนงานอืมโอเคถ้ามาลักษณะแบบนี้เนี่ยผมจะเชียร์ว่า ให้ไปหาก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ที่ไม่มีความสุขเนี่ยมาจากอะไรถ้าเรารู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องเงินแน่ละเพราะว่าในท่านนี้บอกว่าเรื่องเงินโอเคนะครับก็แปลว่ามันต้อง ไม่เป็นเรื่องคนก็เป็นเรื่องงานใช่ไหมอ่ามันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับลองดูว่า มันจะแยกยังไงระหว่างเรื่องคนกับเรื่องงานเออเพราะบางทีมันก็นัวๆกันอยู่ใช่ไหมครับแยกเรื่องงานออกมาก่อนละกันที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องคนงานแยกง่ายกว่าคนนะฮะ ส่วนตัวนะคิดอย่างนั้นนะครับเวลาผมคิดเรื่องนี้ผมคิดว่าโอเคงานเนี้ยเราทำเนี่ย มัน มันสร้างผลกระทบอะไรกับเราบ้าง หรือมันสร้างผลกระทบอะไรกับคนอื่นบ้าง ดูสองข้างก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี่ย ผลกระทบกับเราก็คือเนื่องจากโปรเจกต์มันใหม่มากมันไม่ค่อยมีข้อมูลผลกระทบด้านลบละกันก็คือว่า มันทำยาก มันไม่รู้จะหาข้อมูลจากไหนถามใครใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะครับมีความยากมีความเหนื่อยในมุมนี้อยู่แต่ผลกระทบด้านบวกคือว่าโหถ้าเราทำได้นะ นะฮะ งานเนี้ยมัน จะดูดีมากๆในโปรไฟล์เราเราจะเฉิดฉายมากเลยเพราะงานมันยากมากเพราะฉะนั้นเวลาดูเรื่องงานเนี่ยดูมุมเรื่องผลกระทบกับตัวเราเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออจริงๆเนี่ยทุกงานมันจะมีด้านบวกด้านลบเสมอผมผมกลับกันนะสมมติว่าอีกงานหนึ่งเนี่ย งานนี้ง่ายจังเลยอ่ะโอ้สมูหมูนะฮะผลกระทบด้านบวกก็คือง่ายสบายนะฮะใช้แรงน้อยผลกระทบด้านลบก็คือเฮ้ยถ้าเกิดเราทำงานนี้ไปเรื่อยเนี่ย แล้วเราจะเก่งขึ้นได้ยังไงนะครับกลับมาที่วัตถุประสงค์การทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยยังคงยืนยันว่าวัตถุประสงค์การทำงานที่เราควรจะทำนะในความคิดเห็นของผมเนี่ยคืองานที่เราทำเราทำแล้วเราต้องเก่งขึ้น นะฮะอันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก เวลาผมจะทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะตั้งตั้งคำถามตัวเองว่าเราทำเสร็จแล้วเราเก่งขึ้นไหมเพราะความเก่งจะนำพามาซึ่งอย่างอื่นที่เราอยากได้ทั้งหมดจะไม่ว่าจะเป็นเวลาเงิน network connection อันนี้ผลกระทบกับเราผลกระทบคนอื่นเป็นไงบ้างนะครับปรากฏว่างานนี้เนี่ยโอเค ผลกระทบกับเราก็พิจารณาเสร็จเราก็ดูประมาณหนึ่งแต่ผลกระทบกับคนอื่นเนี่ยสูงมากเลยโอ้โหโปรเจกต์นี้ถ้าทำสำเร็จนะ โปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ นะฮะผู้คนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นลูกค้าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นลูกค้าเราจะซื้อของถูกลงมากเลยจากที่เขาเคยต้องซื้อของแพง ผลกระทบกับผู้อื่นเนี่ยก็ควรเอามาคิดเหมือนกันเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยผลกระทบกับผู้อื่นเนี่ยมันจะบ่งบอกว่า คุณค่าที่เราทำให้กับ เรียกว่าเป็น network ของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นลองดูอย่างนี้แยกอย่างนี้ก่อน นะฮะ แล้วดูว่าเอ๊ะสรุปแล้วงานฉันมันเป็นไงบ้าง ถ้าเราดูแล้วงานโอเคอ่ะเฮ้ยดูแล้วโอ้โหงานเหล่านี้มันดีเว้ยนะงานนี้ดีก็แปลว่า น่าจะเป็นเรื่องคนนะฮะ อ่ะทีนี้เรื่องคนเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องคนเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยคนที่ไม่ดีเลยนะแบบเป็นคนไม่ดีอ่ะมีนะครับมีนะครับอย่าอย่าคิดว่าไม่มีมีมีแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก นะฮะถ้าเราไม่แน่ใจคือบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นคนไม่ถึงขนาดเป็นคนไม่ดีเพียงแต่เราไม่ชอบหน้าคนนี้ <laughs> นึกออกไหมฮะ ไม่ไม่เหมือนกันนะคนที่เราไม่ชอบหน้ากับคนไม่ดีเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะคนไม่ดีเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ดียังไงเขาขี้โกงเขาทำผิดกฎหมายเขา แทงข้างหลังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เราไม่ชอบหน้าบางทีเนี่ยมันคือคนที่คิดไม่เหมือนเรา นะฮะ เขาจะเป็นคนดีของเขานั่นแหละคำว่าคนดีในที่นี้ก็คือว่าไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนร้ายอะไรแล้วกันคนเราก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า บางทีเขาคิดไม่เหมือนเราเราก็ไม่ชอบเขาไม่ชอบวิธีการทำงานของเขาไม่ชอบวิธีการที่เขาพูดไม่ชอบวิธีการที่เขาเดินไม่ชอบวิธีการเลือกคำพูดของเขาแต่โดยเนื้อแท้แล้วเขาอาจจะเป็นคนเฉยๆเหมือนกับเรานี่แหละนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่าไอ้ที่เราไม่ชอบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เช่นเขาชอบพูดจาเหน็บแนมเรา สมมติเพื่อนร่วมงานเราชอบพูดจาเหน็บแนมเราบางคนเล่นใหญ่ดราม่าเกินนะฮะบางคนแบบโอ้โห เรื่องห้าพี่เล่นแปดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่า บางคน เรียกว่าเป็น passive aggressive ก็คือแบบ เวลาถามว่ามีอะไรไม่บอก แล้วก็ พอพอถึงเวลาทำงานจริง ไม่พอใจอะไรที่ที่เคยตกลงกันไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือพอเราแยกประเด็นพวกนี้ออกได้เนี่ยผมเชียร์ว่าให้เปิดอกคุยกันคุยครั้งเดียวก็ไม่รู้เรื่องนะต้องคุยหลายครั้ง มีน้องหลายคนที่มาคุยกับผมว่าเขาไม่ชอบการทำงานของผมยังไงบ้าง นะฮะ แล้ว ส่วนใหญ่นะผมก็จะบอกว่าโอเค บางมุมผมไม่เคยนึกถึงเลยขอโทษจริงนะฮะคือขอโทษที่ทำแบบนี้แล้วมันไปกระทบเขาแบบนี้เรานึกไม่ถึงจริง เราก็จะพยายามปรับตัวแล้วผมก็จะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วยเตือนพี่บ่อยๆก็ดีเพราะว่าบางทีบางทีก็เผลอบ้างอะไรบ้างนะครับ บางที บางมุมเขาเข้าใจเราผิดจริงๆเราก็อธิบายว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้หมายความว่างั้นนะเราหมายความว่าอย่างนี้อ่ะแต่ว่าไหนมาลองดูซิว่ามันเข้าใจผิดยังไงกันบ้างนะครับ บางอย่างเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละ พยายามแก้อยู่อาจจะยังเปลี่ยนไม่ได้ก็ก็บอกเขาว่าโอเคเรากำลังพยายามอยู่นะเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับบางทีมันก็คุยกันรู้เรื่อง นะครับเราก็เช่นเดียวกันหลายครั้งเนี่ยผมคุยกับบางคนที่ผมรู้สึกว่า อืม เราเราไม่ชอบวิธีการทำงานของเขาแบบนี้พอคุยเขาเก็ตก็จบ นะครับ ก็ลองดูฮะแล้วแยกให้ออกก่อนนะครับว่าสรุปว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะไม่เช่นนั้นเปลี่ยนงานไปก็เดี๋ยวเจอเรื่องเดิมอีกแหละ นะครับการวิเคราะห์ตัวเองว่าเราทุกข์สุขเพราะอะไรเนี่ยอย่างจริงจังเลยนะแบบลงลึกในรายละเอียดเนี่ย เขียนออกมานะฮะวิเคราะห์ตัวเอง วิธีการอันนึงที่ผมชอบทำนะครับในหมวดนี้ก็คือคุณเขียน journal อ่ะจดไว้ทุกวันวันนี้ เรารู้สึกเป็นบวกกับเรื่องอะไรบ้างที่ทำงานลบเรื่องอะไรบ้างที่ทำงาน นะฮะแล้วเก็บดูแพทเทิร์นสักสองอาทิตย์คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าสรุปแล้วมันมันเรื่องอะไรกันแน่ที่มันรบกวนคุณอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที